ว้ายเอาละค่ะหลังจากที่ปล่อยให้หลายคนสงสัยกันมาสักพักนะคะหลังจากถูกโยงในข่าวลือสนั่นโซเชียลกับประเด็นที่ว่าคู่รักเสียงดีเลิกเงียบแถมฝ่ายหญิงควงหนุ่มเที่ยวในต่างประเทศสำหรับคู่รักโอบนิธิและก็มะปรางอลิสานะคะโดยฝ่ายหญิงเนี่ยได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวแล้วว่าทั้งคู่นั้นได้เลิกกันจริงค่ะแล้วก็เลิกมาหลายเดือนแล้วด้วยซึ่งเป็นปัญหาที่ทั้งสองคนนะคะพยายามจะปรับตัวแล้วแต่สุดท้ายก็เข้ากันไม่ได้ค่ะยืนยันว่าไม่มีเรื่องของบุคคลที่3แน่นอนค่ะ หลังจากข่าวนี้ประกาศออกไปนะคะทำเอาแฟนคลับทั้งสองคนนะคะเสียดายในความรักอันยาวนานนะคะแล้วก็ความรักอันสวยงามของทั้งคู่มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าหลายคนอาจจะส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะแต่ก็มีบางส่วนค่ะที่ส่อแววดราม่าค่ะถึงการจบความสัมพันธ์ของโอบแล้วก็มะปรางนะคะถ้าเราสังเกตดีๆนะคะเต็มโซเชียลไปหมดเลยค่ะแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดของล่าสุดเลยค่ะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะได้แชร์ภาพข้อความใน IG Story นะคะของพี่สาวของคุณโอบค่ะซึ่งเป็นข้อความฟาดโอ้โหพออ่านแล้วนะคะก็ได้รู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเลยค่ะว่าเป็นข้อความที่แรงจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งข้อความนะคะก็ได้เขียนไว้ว่าบางครั้งคนเราก็เจอกับความสัมพันธ์ที่บัดซบทั้งที่เราไม่ได้ผิดแต่เรากลับต้องเป็นฝ่ายที่จมอยู่กับความเศร้าตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่าที่เสียใจเพราะเรารักเขามากแต่พอนานๆไปความเป็นจริงอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจ็บใจที่ถูกทำให้เราเป็นคนโง่ถูกทรยศก่อนที่จะถูกจบความสัมพันธ์นั้น ขออย่าได้เจอกันอีกนะ ความเป็นเพื่อนจุดๆๆก็ไม่สมควรได้รับคุณผู้ชมค่ะถือว่าเดือดเต็มสนั่นโซเชียลเลยค่ะเพราะว่าได้มีคนนะคะแชร์ภาพนี้นะคะเต็มโซเชียลไปหมดเลยค่ะแล้วก็ถูกทวิตเยอะเป็นมากๆด้วยค่ะหลังจากนั้นไม่พอนะคะก็ได้ยังมีโพสต์ที่2ของพี่สาวคุณโอบอีกค่ะในโพสต์นะคะก็ได้ระบุข้อความที่ว่าเป็นเพื่อนกันได้แบบ จุดๆๆนะคะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะพอโพสต์ที่2มานะคะงานนี้ทำเอาหลายคนนะคะต่างโยงไปถึงปมเลิกกันทั้งคู่ของโอบแล้วก็มะปรางซึ่งมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวเต็มสนั่นโซเชียลทีเดียวค่ะ